เขาเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนจัดการ
จากพิธีกร ช่อง 11ในอดีตปัจจุบันอนาคต
เพื่อขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ ลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์ท่านนายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานีค่ะ พลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์ค่ะ
ศรัทธาธรรมเป็นองค์พินาปัจจัยเราเป็นพระสงฆ์ทรงธรรม เนื้อนาบุญนะครับพระองค์ได้ทรงมีพุทธดำรัสว่าผู้หวังบุญทั้งหลาย ต้องมีประสงค์วันนี้คณะบุตรธิดาบุตรเขย บุตรสะใภ้แล้วก็หลานญาติตระกูล ทองศิริเป็นตระกูล หลายคนคงเคยได้ยินเซียนแปะลงสี เซียนแปะลงสีนี่ท่านเป็นผู้ที่ทรงอภิญญา ทราบว่าชัยภูมินี้น่าจะเกิดภาระ ครับผมได้ฟังเราถึง ตำรายากาบ้าง ก็ผมเคยเป็นหมอยานะตอนอายุ5 ขวบก็เป็นโดยปาฏิหาริย์ มีพระเขมรมาใส่ร่างดวงหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา วันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที
พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนางเสริมสุข ทองศิริ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด อย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ดวงวิญญาณของนางเสริมสุขทองศิริ
ปทุมธานี เป็นบุตรเพียงคนเดียวของคุณพ่อกล้วยไม้ และคุณแม่เผื่อนละเมียด
ค่ะ คอยแนะนำพร่ำวอนคอยสอนสั่ง จะนอนนั่งให้เฝ้าฝึกหมั่นศึกษา
บุญกตัญญูกตเวที บุญศักดิ์ศรีบุญศักดิ์สิทธิ์ ข้าพระองค์ขอประทานเมตตา ถวายเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ สมเด็จพระราชาคณะองค์ผู้เป็นประธานมหาธนิสร กรรมการสมาคมโดยกรมราชโองการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอุปไทย และลูกศิษย์ท่านยิ่งใหญ่ไปไกลนะครับนั่นคือครูผู้สร้างครูผู้ฟ้าสถิตอยู่บนสวรรค์ นะครับไปวิมานแก้วก่อน ขอเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อถวายความจงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นนะแต่ท่านมีบุญวาสนา เป็นผู้มีบุญ และเป็นผู้มียศ แม่ครู เสริมสุขทองศิริและมีอิสริยศ กำหนดโดยองค์พระราชา ที่ได้พระราชทานนำเป็นเกียรติยศ แล้ว ชี้ปัญญาวิหารังให้เราอยู่ในโลกอย่างศักดิ์ศรี ให้เรามี พุทธรูปที่จะสวยงามและศักดิ์สิทธิ์ต้องปิดทั้งข้างหน้าและก็ปิดทั้งข้างหลัง เป็นที่หนึ่งครับ เรียนอะไรเรียนให้รู้เป็นครู ไม่ว่าอาชีพใดๆต้องมีครู เขาจึงมีพิธีไหว้ครู